คือเหมือดมาเหมือดมาแต่ได้หาบ่สวัสดีจ้าแม่น้องวันศิลป์อิสานบ้านดงน้อยจ้า
สวัสดีครับสวัสดี
ปกม่วงลุงหนอมบ้านถนอม
ตอนที่จะต่อยักน้อยครับพี่น้อง
อากาศแบบว่าเป็นตาหาเห็ดดีใช่ไหม
เอามานี่ครับขึ้นโคกขึ้นเล่าครับพี่น้องมาสองตายายมันเขียนเคยครับพี่น้องมาสิมาหาเลาะเบิ้งเห็ดปวกเห็ดเผาะบ่ละพี่น้องครับเพิ่นคือได้เห็ดปวกคักเห็ดปวกเนี่ยแต่ โตมันจะได้บ่เห็ดปวกโท่มคือเพิ่นบ่
ขอแน่เด้ อจะซีจะทาง
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศโคกบักเฮาครับพี่น้องครับ
ได้ยังไง เฮ็ดหยัง
ไป
คือเป็นเงา
ไตเบียร์เนี่ย
เดี๋ยว
อืมไปไปเฮ็ดไตเบียร์ไปเอาไปกินมงมงกวนเลย
เออเป็นตา
อืม ใช่ใช่ บัดสิบ่อันนั้นตำตองซะทีละ
ว่าท่านได้ไปอยู่หั่น
เดี๋ยว
ไปไปหาเห็ดปวกทางคุณเฮาข่อยบ่หวังดอกเห็ดปวกข่อยบ่เคยได้
บายเฮ็ดไตเบียร์แล้วให้เพิ่นกินดีกว่าสิ
บ่ข่อยไปทางข้างพี่น้องเห็นว่าข่อยไปบ่หั่น
โอเค อ่ะพี่น้องครับหาเราเบิ่งเห็ดเผาะนำกันเด้อพี่น้องครับขึ้นโคกขึ้นเล่าครับพี่น้อง หาส้มเห็ดปวกก็เดี๋ยวฟ้อนอ้อมวางสามรอบไปแล้วจังสิเก็บ พูนฟ้าก็มาลืดตื้อเท่ามากครับมาสองตายายงอมๆครับพี่น้อง กลางโคกกลางเรา
แต่ว่าอากาศดีก็เลยมา
บรรยากาศดีครับพี่น้องบ่ฮ้อนบ่อบบ่เอาครับมื้อนี้
ที่จะฝนสิตกอย่างเดียว
เออให้ตกมาเนี่ย ใส่ข้าวใส่น้ำพอได้กินได้ทานได้เปียงฝนฟ้าอากาศก็ได้
ไปเดี๋ยวไปเพื่อน
เอา
โอ้หลายใจห้างเลยเถอะ
แตกว่าดูปลา น้องครับ
แตกนึง
อืมพี่น้องครับ อืม
เห็นปะ
แหนม
นี่นี่นี่
อ่าผู้รู้ผู้รู้อยู่
เออ
แม่นแท้เลยพี่น้องครับนี่มีเพื่อน
นั่น แม่นอีหลี นี่อยู่ปุ๋ย
ใช้นี่
นั่น นั่น
สองตัวพี่น้อง
สองตัวอันนี้แม่นปะ
นี่บ่ ที่มา
นี่ก็ทับพี่มาก
นี่บ่
นี่ถอยมาลงนี่ดูสองไข่
อ๋อ นี่บ่ ใจทางไหนอีก
นี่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 
ใจ นี่ตุ่มมากอกอยู่พี่น้อง
ว่าแม่นแม่นล่ะ
แม่นน่ะ นี่วะ
ว้าย
ใจโอ้ย
แม่น
ตกใจหมดพี่น้อง
บ่แม่น
โอ้ย นี่เด็แม่นบ่นี่
ไหน บ่แม่นหรอก
แม่นบ่
บ่แม่น
โอ้ย หาหลอกมาอีกพี่น้องเลย ฟองหาฟองเยอะพวกป่าพี่น้องครับ ไป ช่วงเดิน
ได้ไรปุ๋ย
ตา เอาไม่ใส่
นี่นี่นี่
ตาดีใส่
นี่เสียงหม้อย่ออยู่
นี่เนาะ อื ม อืม อ่อนๆนี่สินะ
อ่อนๆสอง
นี่บ่
มันแบบว่าบ่ได้แตกไงมากมายเลย
ตาบ่ดีเหลียวบ่เห็นเลยพี่น้อง
ผู้ใด
เฮ้อมามา
ตาดีได้เด้อ
พี่น้อง โอ้ยกำลังมาเก็บน้ำเลย
อย่าเอาหมดเด้อพะนะ
ตาดีได้ ตาลายเสียคนว่า ฮึ
เอามาเอาของในดินเนาะ
อยากให้ตก งาน
อืม อ่านี่
อืม
นี่
แค่เดียว
ไข่เดียวว่าหันก็ได้ไข่หนึ่งโอ๊ย
นั่นดี
ทันละอ้าว
มูลมาเหรอ
หมุนมาแล้ว ไข่เดียวก็ได้ แต่ไหน
หากินดีพอดอกเหล้า
นี่ นี่ เออ บ่บ่ทันได้เห็นมื้อนี้
ของก็มา
ข่อยหกก็มานี่แหม
โอ้ เพื่อคนยังผู้ดอกเหล้า ห่อเขาห่อน้ำกินน้ำทาง ตะเว้นตกดินหมดแล้วยังสิกลับคือ
นี่นะ อยู่หม้องเก่าเขาเจ้าเคลียร์แล้ว มันก็ใหญ่ขึ้นน้ำเนาะ
ใส่
แม่นบ่เจ้าว่า
ใส่
นี่ล่ะ
โอ้เนี่ย นี่ดิ
ไข่หนึ่งสองไข่
อืมแจกกันมาสี่พี่น้อง
นี่สี่ละ ไข่หนึ่ง
นี่วะ
ไข่เขาเจ้ามันสิมักอยู่นำเงาหญ้าเด้ปุ้ย
เออมันก็ตุ่มมันก็ นี่ดิแม่นวะที่เป็น
แม่นบ่นี่โอ้ยพี่พี่พี่
ชี้ตัดแจก อืมนี่จันแล้ว
นี่อืม
อืม
สองตัว
นี่วะ อืม
ถ้าพี่ไงขวดดีตลอดพี่น้อง ดามเขาหัก มือขวดอยู่นี่แต่ว่าตาหังเลี้ยวไปไกลแล้ว นี่
อืม
ว่าแม่นแม่นละแม่นบ่
อืม นั่นดินั่นสองไข่
อืม มันสองสิ สองอีหลี
สองนั่นวะ
เห็นอยู่
สามจุด
ตามติ
หาอีก นี่วะ คอยได้ไปแล้วพี่น้องเฮ็ดนี่เฮ็ดรับปรมาจารย์เนี่ยพี่น้อง
มันอยู่ในขี้ดินเนาะ
แม่น
เราบ่เห็นละ
นี่เด้มาเอานี่
โอ้นี่นี่ไข่หนึ่งอู้
นี่นี่นี่
สอง
นี่
สาม สี่
โอ้นี่นี่
สี่ไข่เลยปุ้ย
นี่พี่น้อง
หลายบ่ เนี่ยไข่ อุ้ยเนี่ยไข่หนึ่งโอ้บ่แม่น แม่นบ่
แม่น
เดี๋ยวคือสียองค่ะแขวนี่นี่
ถูกครับ
เนี่ยเนี่ยสองคุณตัว อืม
อ๋อ
เดี๋ยวมาเอาสี่ไป
เฮ้ย สั่นแล้ว ชูมือก็เกิดเนาะเอ้ย
สี่ สี่คนได้หนึ่ง สองสามสี่ มึงพี่น้องนี่ล่ะ
อืม
ว่าวันนี้นี่
อ๋อพี่น้องปีน พี่ลังกากลับหลัง
ว้าว
ฝ่าพี่น้องฝ่าห้อง
ว้าว ว้าวน้ำหวานนี่ เอามันต้องขวดไปเลยจริง ถ้าหนึ่งเดียวบ่เห็นแตกนะ ต้องเหยียบนะ ไม่เห็นแตก เห็น
เห็นปะ อืมพี่น้อง จะไข่หนึ่ง ไข่หนึ่ง
หมองน้อง หมาสัตว์ จ้ะ คือที่เห็ดน้อง
อืม โอ้ข่าวจากฝากอยู่พี่น้องครับมองเนี่ยอู้ ห้อยนิ้วผู้ใดบอกอุปโลแท้ นี่ปัว ฟอร์มงามพี่น้องครับ
แม่นอ่อนๆได้เด่น ปุ่นทางไตก็มีปุ่น เพิ่นน่ะ
อืม
อืม อ่อนๆเลย
พูน
มาเด้อพี่ลี่พี่ต้อม
พูน
<laughs> แล้วว่าอู้ยเป็นตะมันแท้น้องปุ๋ยนะ
พูน
เป็นตะมันอยู่เด้ เป็นตะมันอยู่เด้ เพิ่นน่ะ
นี่ข้าง
ทีมงานมาบ่ครบพี่น้อง ไอ้ยากอยู่ เดี๋ยวธุระธุลังอยู่ ลุงปูก็บ่มีแห้ง ว้าได้หลายเตยปุ๋ย จุ่มเดียวนี่
เงา นี่บ่
ทงไป ดิคอยมีไปแล้วเนาะ มันบ่ทันว้าย
เฮ้ยแมน
นี่อีหลี นี่เงานี่สิปุ๋ย
จักว่า
เฮ้ยนั่นนั่น
แม่นอีหลี
นั่นอีหลี อยู่เงานี่อีหลี
ขึ้นเทิงอยู่วะ ขึ้นเทิงสมาเกียนเลย
เจียนมันก็บ่มีแหละ แม่นบ่ บ่มี มันลงลางสิปุ๋ย โอ้ยพี่
ใช่
โอ้ยมันไหล
ฝนตกเหรอข้างฝน
ไป ทางไหน
หยุดเสียงฝนปะ
เอาว่ามันตกห้ามงัวเขาเลย
มันห้ามแล้ว แม่นบ่นี่
โอ้แม่ เอา โอ้ย
พี่น้อง ใครบางงี้โอโซอยู่
เดี๋ยว มีคนเพิ่งอยู่แต่กัน
นี่บ่
แตกวะ
บ่
มันเป็นอย่างที่บ่แตก
ตูนหมอกกรอบอยู่
ตูนตีนี่เด้ตูนตูนนี่นะแม่นแม่นบ่แม่น
หลีตัวที่ตัวเฮ็ดก็เลย
ไป
นี่
เออมึงแตกบ่ แตกซะนี่
เอ้ยกระแตผ่าน
เอ้ย
แค่เดียวบ่
สอง
จุ่มไป
ไข่หน่อย โอ้
นี่ครับ
แม่นบ่ บ่แม่น
ขึ้นมาสูงจน โอ้พี่น้องครับ
นี่มันยากอยู่
ฝน ฝนลิ้นนะเด้อพี่น้องครับ
สาม
นี่บัว
เพี้ยเพี้ยเพี้ย
ฟองฝนตกพี่น้อง
เพี้ย
ฝน ฝน
เป็นรูปเถียงหน้าเลย
จนหมดเลยนั่น
ไหน
นี่บัว
น้อย
ใครหน่อยถมไว้ กดออก นี่เดียว
ไหน
พี่
อืม
ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
นั่น
อ๋อ เหงานี่เก๋
นี่บัว
อืม
นี่บ่
เฮ้ยยังเฮ้ยยัง
อื้อหือพอดิ อยู่น้ำมันนี่ละเฮ็ด อะไรพี่น้องครับฝนก็ตกหาอยู่หากินก็ลำบากพี่น้อง ช่วงหน้าฝน
ใส่ปุ๋ยให้เลย ไปหาเห็ดที่นี่ มันอยู่ตรงหน้าเขาไปเข้าทางหน้า คืออยู่ในอันหนังแม่เถอะ
โอ้ มันสิได้เศร้าบ่ล่ะ นี่ว่าข้าง
ติดกระติดกระท่อมเนี่ยคนตก คือนั่งอยู่ติดกระท่อม
โอ้โห เหงา
ใส่
นี่ไหม
โอ้ไข่เดียวเนี่ย
บ่พี่มัน
ใส่
อ๋อ
อยู่เดินนี่อันเถอะ
แม่น
หา
อืม
ใส่ คือว่าเดินหนีแม่นบ่
อ๋อโคชิกะเดียนติ นี่ข้อหนังติ
พอหนักให้เปิด
อ๋อมันมีหน่อยแต่
เอามันเฮ็ดขอหนังมันสิละมันสิอยู่วงนี่
แม่นบ่นี่
บ่
โอ้ไปฝนตกค่ำพี่น้องครับเขาโฮมมีเถียงนา พุ่น
เข้าอยู่เถียงหน้า
บ่ได้หลายเติบแล้วเว้ย
<laughs> ก็ได้แน่อยู่เด้
พุ่น
โฮมเดียวเนาะ
อืม
ก็ได้เดี๋ยวเศร้ามีแห้งก็เข้ากันเข้าลมฝนจักหน่อยกัน ขอสู้ ลมฝนจะเข้าในเด้อ
เออ
ของห่วง ฝนตกอยู่ดอน ทางอื่นเขาเจ้าเพิ่นหาอยู่ในโขกเลย ในดง เออบ้านเฮามันอยู่จั่งซี้
ต้องฝุ่นปราสาทหลายๆ
ลงไป
ครับพี่น้องครับพวงฝนตกลิ้นทั้งแต่ต้นแต่ แตกหมู่นี่นี่นี่
แม่นอยู่บ่
แม่นฝุ่น
แม่นอีหลี
จะไข่
หนังคือหยัง
ที่กล่าวไม่เดียว
อืมมันก็สิมีเพี้ยนอยู่
เสียนไม่ใส่
อืมงูหางู เขาเจ้าไปอยู่เด้ เพิ่นหาหลายอยู่ เพิ่นเพิ่นมาให้เพิ่นเอา บ่แม่นน้อยเด้ ที่เพิ่นก็มาเอาอยู่นี่ล่ะ แม่นบ่นี่บ่แม่น
ตัวอยู่ก็เดียว กล้าเกิดผู้เดียวเนาะ
บ่เกิดผู้เดียว
มันนี่เดียว
ฮะ
เอ้ยบ่แม่นน้อยๆนะ
มันก็บ่เอา
โอ้ย
เห็ดเพาะหยังเห็ดเพาะ
นาง ไป
ฝ่ายฝ่าย
ใส่ใส่อีกนี่บ่
มีพี่แตก แม่นปะ
โอ้ยบ่แม่น
นี่ข่อยซี้ผิด
อืม อืม โอ้ย
ข่อยซี้บ่ถูกหม้อง แต่ว่ามันก็สิ มันหันก็ได้อยู่นี่ ถอยถอยถอย มันหันก็ได้อยู่นี่
สร้างลานมันมีบ่มีบ่
อ่ะสิลงไปล่างพุ่นอยู่ มันสีเก่าเจ้าก็บ่จัก
งานทั้งขวด
แตกบ่
บ่
หรือขวดเอาเลย
ขวดหา
อืม
ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่
ผมบ่มีสิว่า
บ่
กั้งให้พี่น้องไง คนที่เห็นที่ตามอยู่
เสาลิ้นนะพี่น้องบาดนี้ แล้วก็มือตะคือคือเก่า คอยหาคอยเล่มไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ บรรยากาศครับพี่น้องในโขงในป่า มีบ่มีบ่ จะใคร อือหือ
งามเนาะ
อือหือ ปลาแต่ใครไง ปลาเฮ้อ
ขี้เก่าเพิ่น
โซ่เสียวครึ่งโลตัวสามไข่ อือหือ
ไข่นี่ พาดว่ามันไข่ห่านหั่นโลด
อีผัวอีแม่เฮ็ดผัว
นี่ว่า
เฮ็ดไป
ว่า ขี้เก่าเพิ่นเด้นี่
อีพ่อเหม็นไหม
นี่นี่แตก
ใช่นี่
อืม
จะใคร
ไข่เดียวเด้ ไข่เดียวแต่ว่าไข่ใหญ่พุ่นน่ะ โอ๊ย
อุ้ยดี อืม
อือ
อืมมันใครนี่นะ สามโลตัวคน เอ
สองสี่หกเจ็ด
อ
เจ็ดไข่
โอ้ยหลายเติมแล้วเว้ย
ในแน่อยู่ดอก ในแน่อยู่
นี่พี่น้องครับ
ได้ โอ้ยอยากได้
ฝนตกเศร้าก็เอาครับโอ้ย
เอาเห็ดปวก
เหี้ยแตกเหี้ยแตนพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า เอาเห็ดออก
เอาเอ้ย
แตกโม่
เห็นบ่
หม้อย่อ แม่นบ่ล่ะ
อืม
โอ้ย
โอ้ย
มันคือหน่อยคือนิดแต่
อืมเห็ด
แต่ว่าก็ได้โอเคอยู่ มันไข่ใหญ่ๆพี่น้องนี่ นี่ เอาเนาะ ไข่หน่อยมั้งหันละ
เนี่ย
โอ๊ย
อะไรอย่างอีก
ดึงข้อ
ก็บอกว่างเนาะ
เอ้ยไปให้น่ะ
ไปใส่
ไปใส่กับไป ไปมองไม่ เห็นนะ ใช่ไหมใช่ไหม
เดี๋ยวหาล่ามไปสักทีแล้ว
นี่
ใครไงเลยพี่น้อง
อืม
ปุ่น
อืม
ขาจ๋าได้เท้าหักละ
อืม
ปุ่น
ควร อืม อืม
บาดมือเลย
อืม
เห็ดปรมาจารย์ครับ
หมดไป หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก
นี่อีกอยู่อันเดียว
เจ็ด ไม่เลิกเลย
ทำไม
นี่
นี่วะ
นี่นี่ เป็นแต่อ่อน บ้านเฮามันน่ะเป็นดอนเด้พี่น้อง
มันเป็นโกอีหลี
มันบ่แม่นอันดงไหมเขาเจ้าไปอันเคลียร์น้ำดงน้ำ อันนั้นเด้อุ้ยนี่นะใช่นะ
เฮ้ย
เขาเจ้าไปเคลียร์น้ำดงน้ำหยังจังซี่ น้ำโขดหินน้ำ
อ๋อนี่เด้
แต่ว่าบ้านเฮามัน เป็นดอน ปลูกเข้าซะเลย
อืม
ฮะ บ่ต้องอ่านบ่ต้องย่านจงอางบ่มี
โอ้ดูมันไงเลย
โอ้โอ้ยอุ้ย
งานน้อง นี่ดิ
เฮ้ย อืม
อืม
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย อืม
เดี๋ยวมันไปนั่นนี่ <laughs> อุ้ย
เส้นเด้อหาขวด
โอ้ยหอมตะกี้แม่เรากินเลยดิ โอ้ขอว่างกระเป๋าขึ้นสูงสูง
ว่าที่ไปได้พี่น้องครับ
เขาทำขาไปอยู่บ่คะ
บ่
ทำขามัน มันหมานไหม
หอมในกระตา
แม่นตะกี้แม่เรากินดิบเลยเด้
บ่ยืนจิ
บ่เคยกินหลาย
สามโลละตินี่ดิ
ไปยังโอเคอยู่นะเฮาเนาะ
มันจะสามตาสิเป็น นี่ดิ ขึ้นเลยค่ะ
เอออันนี้ลึกอันนี้ลึก อืม
อืม
เอาเนาะ เอาเองก็ได้
นี่วะนี่
เอา เอาบ่หมด
กวดไปอีกครับแบง
เดี๋ยว
หมองเรียบๆมันบ่ค่อยมีแต่หมองดินผุๆมันมี นี่มันดินผุๆมัน
อืม แต่ปีกายเขาเจ้าก็ เอา พี่น้องก็ไม่อย่าง
อืมยามเนี่ย <laughs> ก็กัดตรวจเลยพี่น้องครับ หูมันแล้วกัน น่ากับว่าได้ไทยหยอกพี่น้องเลย งาน
เอาเห็ด
งานน้ำเห็ดขอไปไทยก็บ่ได้ไป อืมที่นั่นพอ
คือคนมากกับเมื่อยอยู่ดิ
ไม่ก็
พูดนะ
ใส่
เงาเดียว
ไข่ไง
หาไข่
นี่วะ
นี่เหรอนี่มันแตกมาอยู่นี่
อ๋อขวดแห้งดีวะ
นี่ไหม
มันนี้
แม่นนี่
อืม
มันอยู่เลิกคนคนน่ะ คนน่ะไอ้ปุ้ย
อืม
เอา เฮ้ย เฮ้ย
แต่มันนะพี่น้องนะ
เฮ้ย เงานี่ไหม เงาเดียว เงาเดียวแต่มันแบบ
เต็มกำพอดีเงาเดียวให้มันโท่มออกไปกัน
มันอยู่เลิกเลิก
นี่ว่าเงา
แกว่า ฟาดขึ้นไหม มันเลิก
ดินมันลง
มันเลิกเห็นลม โอ้ยนั่นน่ะนะ
นั่นดิ
ไม่ได้แตกใช่ไอ้ปุ้ย
ดิน
ก็คือขวดไปเลย
ลมมันลง
เอานั่น
น้องมันบ่
อืม อืม
นี่วะ
โอ้
นั่นสุดกำดิ
เก้า
โอ้ยนั่นดิ
นี่นี่นี่ มันแตก แตกจ้ะ โอ้ โอ้เห็น แตกน้อยๆโอ้ยนั่นนั่นนั่น
ใช่
เฮ้ยแต่มันค่ะ แต่มันนี่ แต่มันเฮ้ย จุ่มดิ
จอนหน่อยลงมา
เฮ้ย
มา
เอาจะอ่อนอะ ลาดพี่น้อง
เอาเป็นผลงานเท่ากันนะพี่น้องนะ
ไปจักหน่อยก่อน
เหี้ย
โอ้ยนี่ใครนะ ขวดขึ้น
บุรุษโลเลี้ยหน่อยครับพี่น้องคุณเอาในขวดน้ำออกกันนะ
พูดนะ พูดนะว่ามันหน่อยเด้
เดี๋ยวที่ห้องให้นางงาม
ก็ โอ้ก็ได้ เอ้ยพี่น้อง ก็เห็ดเพาะไฟแต่ว่าก็
ใครมีไงเนาะเอออ่อนๆหมานครับพี่น้อง
มันอยู่อ่อนๆเลย
อ่ะจะได้มานี่ครับมาสองตายายครับ
ขอบคุณพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องจ้าที่มาหาเห็ดเผาะนำกันนี่ล่ะมันเป็นดอนจั่งซี้พี่น้อง
งาน
มันเป็นดอนจั่งซี้โล่งๆจั่งซี้หม้องใดมีกกสาด
กุกศาสตร์ใหญ่ๆครับพี่น้อง
อันตระกูลยางล่ะพี่น้อง ตระกูลยางนาเป็นจั่งซี้มันสิมี เห็ดประเภทนี้ หาเบิ่งโลด มันสิมีดอกเก่าเราเอาเชื้อไปเติมก็ได้เอาดอก แก่ๆไปเติมไว้เรื่อยๆเรื่อยๆเอาขอบคุณพี่น้องเด้อจ้าที่ติดตามที่ชมอิสานบ้านดงน้อยจ้ะ เนี่ย <laughs> มันเอาพี่น้อง
ฝนตกเศร้าพี่น้อง
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ